วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ตอบคำถามจากพี่ๆทางบ้านครับ จะเล่น SUV นะครับ โดยเฉพาะ Toyota Harrier คันกลางนี้ หรือจะเป็น Lexus RX 300 หรือจะเลือก Gen 3 ดี วันนี้เรามีคำตอบรุ่นไหนเหมาะกับอะไร แล้วกินน้ำมันมากแค่ไหนครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน สวัสดีครับ เนมจากช่องโนเนมนะครับ Toyota Harrier แล้วก็ Lexus Toyota Harrier เนี่ยจริงๆมีด้วยกันประมาณ 5 gen แล้วนะ Lexus เป็นแบรนด์ High End นะครับที่ทำคู่ขนานมากับ Toyota Harrier นะ ฝั่งซ้ายมือผมนะ คันนี้จะเป็น Toyota Harrier นะครับ ดูง่ายๆ โลโก้จะเป็นตัวเหี่ยว Harrier เนี่ยจะเป็น SUV mid size คือ 5 ที่นั่ง ส่วนใหญ่จะเป็นรถนำเข้ามือหนึ่งมาจะค่อนข้างแพงมาก ตัว Harrier เนี่ยจะมีด้วยกัน 2 เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีเป็นขับหน้ากับเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีที่เป็นขับ 4 ขวามือผมเนี่ย คันนี้จะเป็น Lexus เลยนะครับ Gen 2 เนี่ยเขาจะทำตลาดคู่กัน เรามาทีละคำถามก่อน ใครที่ต้องการเล่น Lexus นะครับ หรือ Toyota Harrier นะ ผมว่าตอนนี้มันน่าใช้ มือหนึ่งมันออกมานะครับ 2 ล้านกว่า ตอนนี้ราคามันเหลือแค่ 10% ของราคารถทั้งหมด โดยเฉพาะคนที่ซื้อ Lexus ครับ เป็นแบรนด์ High End ที่เขาไว้ขายที่อเมริกา แล้วก็ฝั่งยุโรป ประเทศไทยเนี่ยราคา Lexus เนี่ยเอาจริงพรีเมียมกว่า แล้วก็ราคาดีกว่า แต่ตอนนี้ราคา Lexus ถูกมาก ๆ เลยครับถามคำถามแรกเลยดีกว่า Lexus หรือ Harrier ต่างกันยังไง Toyota Harrier กับ Lexus อะในตัวประมาณปี 0405 ที่เป็นเครื่อง 300 เนี่ย จริง ๆ สเปคเดียวกัน จะเป็นเครื่อง 3,000 ซีซี ให้แรงม้าประมาณ 200 นิด ๆ เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ คู่กับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด ถ้าคุณต้องการ RX 300 ที่เป็นตัวขับ 4 นะ จุดแตกต่างระหว่าง Toyota Harrier นะครับ จุดหลัก ๆ นะ อย่างแรก ถ้าคุณซื้อ RX 300 ที่เป็น Lexus นะ โลโก้ข้างหน้าจะเป็น Lexus เลย 2 ถ้าเป็น Lexus นะ จะไม่มีตัวเขาเรียกว่าเป็นกระจกนะครับ แบบนี้ไม่มีคุณเห็นเลย นี่ Toyota Harrier จะมีกระจกนะครับ เดี๋ยวให้น้อง insert ให้ดู แต่ Lexus ไม่มีนะ ที่ผมว่าชัดเจนเลยนะครับ ก็คือสลูป Lexus นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสลูปตอนเดียว Toyota Harrier นะครับ จะเป็น Panoramic Sunroof ที่เป็น 2 ตอนแบบนี้ ข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกัน แต่สุดท้ายถามผมนะ ที่ต่างเลย ก็คือคุณภาพของและวัสดุภายใน Lexus หรูหรากว่าเยอะ RX 300 คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันขับนิ่มนวลมาก โดยเฉพาะคันนี้เนี่ยมันซ่อมมาครบหมดแล้ว ทั้งหมด 3 คันเนี่ยมันซ่อมครบหมด ดังนั้นการขับขี่ไม่ต้องพูดถึง ผมว่ามันเทียบเคียงกับออกใหม่ ๆ ได้เลย อาจจะไม่ได้ 100%แต่ก็สุดยอดแล้วนะครับเพราะรถมันเก่ามัน 10 กว่าปีกันหมดแล้วนะ ได้มาขนาดนี้ผมว่า work มาก ๆ แล้ว ถ้าเทียบระหว่าง Lexus กับ Harrier ใน Gen 2 เดียวกันนะ ผมบอกเลยว่า Lexus เบาะโคตรนิ่ม เบาะนิ่มกว่าเยอะ คุณภาพเบาะหนังของ Lexus คุณภาพดีกว่า ถ้าเลือกได้นะ ถ้ามี Lexus กับ Harrier นะ เป็นผมผมเลือก Lexus นะครับ คันนี้มือหนึ่งออกมา 4 ล้านกว่า คันนี้ออกมาไม่ถึง 3 ล้าน 3 อาจจะต่างกันประมาณ diff ประมาณล้านหนึ่ง แค่แบรนด์โลโก้ Harrier กับ Lexus นะ ผมบอกเลย ถ้าเป็นของ Lexus ดีกว่าครับ ถ้าเลือกได้เป็นผมผมจะเลือก Lexus คันนี้เนี่ยเป็น RX 300 นะครับ ไมล์เยอะหน่อย ไมล์300,000 คันนี้overhaul เกียร์มาพร้อมนะครับ ประวัติศูนย์เข้าหมด ซ่อมช่วงล่างให้หมดนะครับ ซ่อมเฟืองท้าย ซ่อมภายในนะครับ อุปกรณ์เกือบครบ ขับโคตรดี ขับดีกว่ารถเก่าผมอีก คันนี้ 333,000 บาท ส่วนใครต้องการ Harrier อย่างที่บอก Harrier ตัวนี้เนี่ยจะเป็น RX 240 นะครับ ตัวนี้จะเป็น 240 ปี 2010 จด 2011 เลย คือปลายปีก่อนเปลี่ยนโฉมแล้ว 435,000 บาท ใครดูจากคลิปเข้ามาคุยกันได้ เดี๋ยวเรามีราคาพิเศษให้นะครับ คันนี้ซ่อมเป็นแสนทุกคันซ่อมเป็นแสนหมดเลย Lexus หรือ Harrier ที่เป็น gen นี้นะ ปัญหาประจำรุ่นที่ผมเจอบ่อยๆเลย คือถ้าคุณใช้ประมาณแสนกว่าเนี่ย เกียร์จะมีปัญหานะครับ ทั้ง 2 คัน overhaul เกียร์ใหม่หมดแล้ว คันนี้ผม overhaul ให้เองเลย เพิ่ง overhaul เลยนะครับ overhaul อย่างเดียวก็หลายหมื่นแล้วนะ คันนี้คือซ่อมพร้อมใช้เครื่องยนต์ซ่อมครบนะครับ ถ้าคุณต้องการรถที่ประหยัดน้ำมัน ผมว่า 240 เพียงพอ มันเป็นเครื่องวางหน้าขับหน้านะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยเขาเคลมเฉลี่ยอยู่ที่ 11 กิโลเมตรต่อลิตร RX 300 เฉลี่ยอยู่ที่ 8-9 กิโลเมตรต่อลิตร ถามผมว่ามันไม่ได้ต่างกันเยอะเพราะอะไรรู้ไหมครับ ตัว body เท่ากัน เกียร์ 5 speed ถ้าขับยาวๆ ผมว่าประหยัดกว่านะ ขับยาวๆนะ ขับในเมือง 240 อาจจะประหยัดกว่า ผมว่ารถ segment ประมาณนี้กินน้ำเครื่องประมาณนี้ ผมว่าโอเคว่ารับได้นะครับ คนที่จะใช้งานเยอะๆนะ เอาไปติดแก๊ส ผมว่าทนแก๊สนะครับ ณ วินาทีนี้พลังงานทางเลือกน่าสนใจ ถ้าคุณอยากได้รถ SUV ที่พร้อมใช้นะครับ ซ่อมไม่ยากผมแนะนำเลยคำถามต่อไปเลย แล้วถ้าเลือกระหว่าง Gen 2 กับ Gen 3 เนี่ย feeling ต่างกันไหม ผมบอกเลยว่าต่าง Gen 2 นะครับ มันจะรู้สึกนั่งเล็กกว่า Gen 3 ผมว่าทะมัดทะแมงกว่านะ ตัว Gen 2 เนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าคุณซื้อประมาณปี 2008 2009 ถ้าซ่อมมาครบหมดแล้วเนี่ย ราคาประมาณ 3-4 แสนบวกลบ ผมว่า RX 270 น่าสนใจครับนะแต่บางคนนะอยากได้รถใหญ่ที่ขับนิ่มกว่านะครับ ถ้ามีงบประมาณ 500,000 ผมแนะนำเลย RX 270 Gen 3 หรือ Lexus Gen 3 เนี่ย น่าสนใจมาก ๆ เลย Harrier ก็มี Gen 3 นะ ถ้าเอาขับดีนะ ผมว่า Lexus ขับดีกว่า หน้าตาจะเก่ากว่า แล้วแต่ความชอบแต่เป็นผมนะ ยังไงความนิ่มนวลนะ Lexus ก็นิ่มนวลกว่า ตัวนี้เป็น Lexus RX 270 นะครับ เป็นเครื่อง 2,700 cc นะครับ คู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะ ให้แรงม้าถึง 185 แรงม้านะครับ แต่เป็นเครื่องวางหน้า ถ้าคุณมานั่งเทียบเบาะต่อเบาะ อันนี้เนี่ย นั่งสบายกว่า ถ้าเป็น Lexus อะเทียบ Lexus มันใหญ่กว่านะครับแล้วก็ถ้าถามผมอาจจะคุณอาจจะต้องเตรียมงบประมาณเพิ่มอีกประมาณแสนกว่าบาทถึง 200,000นะครับคุณก็จะได้ตัว Gen 3 ที่น่าสบายกว่านะครับถ้าคุณต้องการขับดีกว่าไป 350 เลยแต่การดูแลรักษาจะเพิ่มมากขึ้นนะครับเนื่องจากมีระบบขับ 4 คุณต้องดูแลเรื่องช่วงล่างมากขึ้นระบบขับ 4 มากขึ้นมีรถขนาดนี้ซ่อมให้ถึงเพราะเนื่องจากว่าซ่อมทีคุณจะรู้ว่ามันขับดีมากๆเลยนะครับดังนั้นแล้วแต่โจทย์เล่นเจนไหนดีอายุเยอะๆหน่อยผมจะชอบเจนนี้นะผมว่าเจนนี้นิ่มผมเคยใช้มันมาก่อนนะครับ ถ้าไม่นับเกียร์ที่ซ่อมแล้วนะผมว่าไม่ค่อยจุกจิกเท่าไหร่เพราะจริงๆเครื่องแคมรี่เลย ตัวนี้จะค่อนข้างใหญ่และสูงกว่าด้วยเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่าข้อดีอย่างหนึ่งคือนั่งข้างหลังถ้านั่งข้างหลังเนี่ยเจน3ชนะเลยนั่งข้างหลังสบายมากนะครับแต่ราคาก็จะต่างกันอยู่แสนกว่าบาทอยู่ที่โจทย์คุณเลยถ้าคุณมีงบประมาณผมว่า RX 350 เลยคันนี้นะครับเป็น RX 270 ปี 2011 นะครับรถมือเดียวคันนี้มีทำสีเป็นสีน้ำตาลออกดำนะราคาพิเศษนะครับเราตั้ง 529,000 บาทแล้วตอนนี้เหลือแค่ 499,000 บาทครับราคาพิเศษไปเลยอยากได้คันไหนทักเข้ามามีราคาพิเศษก่อนปีใหม่เลยเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าข้างในแตกต่างกันยังไงนะครับ มาดูความแตกต่างระหว่าง RX 300 กับ RX 240 นะครับแต่เนื่องจาก 2 คันนี้เป็นให้ดูภายในเบื้องต้นนะคันนี้คันหนึ่งเป็น Lexus นะครับนี่ถ้าเป็น Lexus คุณดู โลโก้เป็น Lexus เลยนะครับก็หรูหรากว่าเนาะเอาจริงๆอีกคันหนึ่งก็จะเป็น Toyota นะครับฝั่งนี้เป็น Lexus นะคุณดูข้างหน้านะกระจังหน้าก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่จริงๆคือถ้าให้เทียบไฟนะจริงๆ part ไฟทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับ กันชนหน้าเหมือนกันเลยนะครับซุ้มทุกอย่างเหมือนกันนะครับแต่เป็นโลโก้ Lexus เลยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมว่าต่างเลยนะมาดู Lexus ก่อนอย่างที่บอกนะครับให้ดูข้างใน Lexus นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกนะ เบาะนะครับสภาพหนังเนี่ยคืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าบางชิ้นเป็นหนังเดิมบางชิ้นเป็นหนังทำใหม่นะครับนี่หนองจารูเนี่ยหนังเดิมๆนะหนังดีกว่าเยอะนะครับ นั่งสบายกว่าเยอะเดี๋ยวนั่งข้างหลังเนี่ยชัดเจนเลยนะครับภายใน Lexus ดีกว่าโลโก้จะเป็นโลโก้ Lexus เลยนะครับ คือจริงๆ Start เนี่ยเอาจริงนะผมรู้สึกว่าถ้าให้เลือกได้ผมจะขับ Lexus นะ ผมรู้สึกว่า Lexus การเก็บเสียงทุกอย่างจะนั่งนิ่มสบายกว่านะครับเนี่ย คันทุกคันนี้ผมซ่อมให้หมดแล้วนะแต่คุณดูหนังพวกนี้เนี่ยหนังเดิมๆนะครับเนี่ย คือจับหนังก็รู้ว่าความนุ่มนวลดีกว่านะครับ อุปกรณ์ทุกอย่าง Lexus ดีกว่าจริงๆคอนโซลไม่เหมือนกัน นะครับคอนโซล Lexus จะเป็นคอนโซลอีกแบบหนึ่งนะแล้วก็ซันรูฟนะครับมีซันรูฟ Lexus จะเป็นซันรูฟตอนเดียวแบบนี้นะครับ นี่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็น Lexus นะความรู้สึกผมว่าพรีเมียมกว่าเยอะนะครับดูข้างหลัง การปรับนะจริงๆปรับได้เหมือนกันเนี่ยคันนี้เราจัดการเปลี่ยน เลนมาให้นะครับนี่ผมจัดการเปลี่ยนเลนมาให้แล้ว เลนไฟหน้านะเบาะเนี่ยผมบอกเลยว่าจริงๆเบาะ Lexus อ่ะ ผมว่าหนังดีกว่าเยอะเลย ทุกอย่างดีกว่านะครับเครื่องเสียงติดรถอ่ะจริงๆถ้ามาจาก Lexus ดีกว่าแต่คันนี้เจ้าของเก่าเป็นร้านเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงโคตรดีเลย แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยดีพรีเมียมกว่าเยอะนะครับ เนี่ยสวยเลยนะครับใครได้คันนี้ไปเนี่ยคุ้ม เนี่ยสวยเลยนะครับอย่างหนึ่งนะใครได้คันนี้ไปคุ้มนะครับเนี่ยเขาเข้าสู่ Lexus ทุกระยะเลยนะครับแล้วมีซ่อมกับผมไปอีกเนี่ยเกือบแสนเนี่ย90,000 กว่าบาทนะคุณดูซ่อมครบหมดแล้วเนี่ยแล้วมีประวัติศูนย์ครบอะครับ ซ่อมช่วงล่างซ่อมทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับ นี่คือรถศูนย์ Lexus นะอันนี้สำหรับคนที่ชอบ ขับ4นะครับชอบ Lexus ผมว่าคันนี้เหมาะเลยนะครับ มาดู Harrier นะครับคันนี้จะเป็น Harrier นะ Harrier ข้อดีอย่างหนึ่งแล้วแต่ความชอบนะข้างในส่วนใหญ่จะเป็นสีดำนะครับกับสีเบจ นะจริงๆหนังผมว่าใกล้เคียงแต่ผมว่ารู้สึกว่า Lexus จะดีกว่าแต่คันนี้นี่ได้อะไรรู้ไหมครับได้สภาพครับคุณดูคันนี้เนี่ยเราซ่อมให้ครบหมดแล้วนะ ใครอยากรู้ว่าซ่อมอะไรไปดูบิลเต็มนะครับบิลเนี่ยทำสีนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับกรองไดชาร์จนะครับเนี่ยเปลี่ยนช่วงล่างใหม่ทั้งหมดนะครับ คุณดูบิลทั้งหมดนะที่เราทำทั้งหมดนะครับ เนี่ยไมล์170,000นะเราซ่อมครบหมดแล้วโอฮอนเกียร์ให้ครบนะครับอุปกรณ์ภายในติดจอ Android มาให้ด้วยนะ หุ้มคอนโซลมาให้ใหม่หมดแล้วนะอุปกรณ์นะครับโดยรวมแล้วก็โอเคต่างกันตรงนี้จะเป็น Toyota นะครับแล้วก็จุดต่างอีกอย่างหนึ่งนะ เนี่ยคุณดูนะครับซันรูฟเนี่ยซันรูฟสำหรับตัวนี้นะครับซันรูฟจะเป็นซันรูฟยาวแบบนี้นะครับจะมีในตัว Toyota Harrier นะ ออปชั่นส่วนใหญ่มีครบหมดเลยนะครับ คันนี้จะได้ซ่อมไม่ครบหมดแล้วนะมีจอ Android มาพร้อมเลยนะครับ เนี่ย เบาะข้างหลังอะปรับได้เหมือนกันหมดนะจริงๆ เหมือนกันหมดเลยนะครับจะต่างกันจากคันนี้จะเป็นสีดำนะปรับได้นะครับพับได้หมดนะ อันนี้สวยงามสำหรับคนต้องการรถภายในสีดำพร้อมใช้นะครับ ผมว่าคุ้มเลย ครับจริงๆถ้าเป็น Lexus กับ Harrier นะจริงๆเหมือนกันหมดเลยนะครับแทบจะเหมือนกันทุกอย่างเลย นี่ไฟด้านหลังนะครับนี่เหมือนกันเลยนะแต่ตัวนี้จะเห็นเป็น 240G นะครับแต่คันนี้เนี่ย Lexus จะเป็น RX 300 นะครับจะมองบอกจากตรงนี้นะ แล้วโลโก้ตรงนี้ก็ต่างนะครับถ้าเป็น Lexus จะเป็น Lexus เลยนะครับ ทั้ง2คันทำสีมาให้ครบหมดแล้วนะพร้อมใช้เลย นะครับอย่างมาดูภายใน Lexus RX 270 นะหนึ่งอย่างเนี่ยที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะคุณดู ถ้าเป็น Lexus นะครับเนี่ยเบาะนะครับสภาพเบาะสภาพภายในจะค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วเบาะจะค่อนข้างนุ่มมากนะ เนี่ยนุ่มมาก ครับมี ซันรูฟนะตัวนี้ซันรูฟเป็นตอนเดียวนะครับ เบาะนะครับนุ่มสุดๆเลย แล้วก็ถ้าคุณขึ้นไปนั่งนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปนั่งให้ดู ความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกว่า ถ้าเป็น Lexus นะครับเนี่ย ตัวเบาะจะถ้าเป็น Gen 3 จะใหญ่กว่า นี่นะครับ ขอเสียงก่อน แต่ตัวนี้เนื่องจากว่าตัวแรกนะครับ จะยังไม่มีจอสามารถติดจอ Android ได้นะครับ ถ้าคนต้องการความนุ่มนวลนะ ผมว่า RX เนี่ย Lexus RX เนี่ยนุ่มนวลสุดแล้วนะครับ นุ่มแบบ ถ้าเอานุ่มแบบ firm ๆนะ ผมว่า Gen 3 ตัวนี้ firm กว่า แต่ถ้าคุณเอานุ่มแบบ สบายๆนะครับ ผมว่า Lexus RX Gen 2 นะครับ ตัวนี้ น่าจะ work กว่านะครับ อยู่ที่โจทย์ของท่านเลยนะครับ คันนี้ราคาพิเศษเหลือ 499,000 นะครับ โคตรคุ้มเลยนะ ครับได้เห็นตัว Toyota Harrier และ Lexus นะครับ ทั้ง 3 คัน ผมรีวิวตามประสบการณ์ผมนะ แล้วก็ให้ดูรีวิวไปดูภายในนะครับ อยากได้รีวิวเต็มคันไหนก็ทักเข้ามา เดี๋ยวเราให้น้องส่งให้ แล้วแต่โจทย์ทุกท่านเลย ถ้าคุณต้องการรถ SUV ที่ซ่อมไม่จุกจิกนะ ซื้อซ่อมแบบที่ผมซ่อมมาจบง่ายกว่า อย่างที่ 2 ผมว่า Toyota Harrier และ Lexus นะครับ เป็นรถที่ถ้าคุณขับทุกวันเนี่ยจะไม่ค่อยจุกจิกเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าดูจากยอดขายมันขายได้ทั่วโลก มันคือความเป็น Toyota ด้วย และที่สำคัญมันมีความพรีเมียมมากๆ แล้วมันโอเคเลยนะ มันเป็นรถจริงๆ ผมชอบมาก ผมใช้ในชีวิตประจำอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่โจทย์คุณเลย คุณต้องการรถขับ 4 ขับดีๆ นะครับหรูหรา Lexus RX 300 ปี 04 นะครับ 333,000 บาท เครื่องเกียร์ทุกอย่างขับโคตรดี หนังภายในสวยแล้วทำให้ครบหมดแล้วนะครับ อยากประหยัดน้ำมันหน่อยนะครับ ปีใหม่ๆ จัดไฟแนนซ์เยอะ RX 240 นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2011 นะครับ เป็น 240 เราจัดการซ่อม overhaul เกียร์นะครับ เครื่องยนต์มีบิลแสนกว่าบาททำสีให้ใหม่ทั้งคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ 430,000 กว่านะครับ เดี๋ยวมีราคาพิเศษนะครับ ทักเข้ามาได้ สายสุดถ้าอยากได้ Lexus Gen 3 นะครับ ตัวนั้นเป็น RX 270 นะครับ ราคาพิเศษ 499,000 รถปี 2011 นะครับ รถมือเดียวด้วยนะ แล้วแต่โจทย์ท่านเลย แต่เป็นผมนะ รถถ้าซื้อแบบนี้นะครับ ซ่อมครบๆนะ มันอยู่ได้โคตรนานเลยครับ นะครับ สุดท้ายฝากติดตามช่องโนเนมนะครับ สนใจอยากให้เราทำรีวิวอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย บ๊ายบาย